เล็กไปแล้วกากากาเกอนั่นน่ะเขาไปแล้วเดี๋ยวต่อไปน้องเมย์แน่เลย กากาไปแล้วไงกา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 น่ะ
ของหนูก็ทาง Maker K ติดต่อมาค่ะ
ไปเจอที่ไหนอะคะ Maker K ไปเจอที่ไหน
เคยร่วมงานกับทาง Maker อยู่แล้วตอนรับประกาศสิทธิ์
อ๋อ
ก็เลยติดต่อมาต่อ
เออส่วนมากก็เนอะได้ร่วมงานกับพี่หนุ่มกันมาหมดแล้ว
ตอนรับประกาศสิทธิ์เล่นเป็นอะไรครับ
มอลลี่ค่ะ
มอลลี่ก็เป็นตัวร้ายเหมือนกัน
แต่มิวว่ายากสุดเพราะไม่มีใครเคยเป็นเงือกอะ
แล้วเดินได้ไหม เดินได้ไหม
ไม่ได้
แล้วนางไป
สำหรับอยู่ในห้องน้ำ
เออนางไปว่ายอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เขาบอกมีผู้กำกับที่กำกับเรื่องนี้
ครับ
เชิญเขาเลยไหมฮะ
เชิญเลย
ขอเชิญเชิญคุณออสครับ
สวัสดีจ้า ขอไปเยอะๆให้พี่ออส
พี่ออสพี่ออสพี่ออสยิ้ม
เอาอย่างนี้ทำไมต้องให้น้องเขาไปดำผุดดำว่ายกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ทำไมคะพี่ออส
คือตอนคิดนะครับไม่ได้คิดไงฮะคือเข้าใจว่า คืออยากได้ภาพที่เป็น confirm ว่านางเงือกเราสามารถโผล่
ใจเย็นครับพี่ออสใจเย็นครับ
อย่าตื่นเต้นพูดเลยพูดช้าๆหน่อย
ก็คิดว่านางเงือกเราน่าจะโผล่ได้ทุกที่ที่เป็นที่เป็นน้ำแล้วคิดว่าเออนางเงือกมาตามหาพระเอกที่กรุงเทพก็น่าจะ เล่นกับนางเจ้าพระยาด้วย ก็เลยเราไม่รู้ว่ามันมันมันจักรจีครับเดี๋ยว <laughs> มันไม่รู้ว่ามันจะเป็นอันตรายแต่จริงแล้วคือเราคิดว่ามันน่าจะภาพภาพสวยนะ <laughs> แล้วก็เลยเลยคิด
แป๊บนึง
ขึ้นมา
น้องเข้าใจป่ะพี่เขาพูดอะไรลูก เข้าใจหรือเปล่า ตอนนั้นนางหลวงนางเห็นไหมล่ะ
นี่พยายามช้าแล้วครับ
ครับผม
เร็วมากเร็วมาก
เร็วมาก
ไปลองยกตัวอย่างว่าพี่ออสพูดเร็วๆพูดไง
ใครเนี่ย
เดี๋ยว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 พี่พี่พี่พูดกันนะนะปึ๊บปั๊บคือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่คิดว่ามันแบบแบบนิดนึงเดี๋ยวจะไป ครับพี่ออสเดี๋ยวปรับให้เดี๋ยวนะเออนิดนึงแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบบเออเดี๋ยวคิดว่าผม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 อ่ะ
ต้องฟังเวลาเขาคุยกับพี่หนุ่มกิจอ่ะพูดเร็วกันทั้งคู่เลยเวลาเขาคุย เหมือนว่ามันเป็นภาษาของสองคนนะครับ
รู้เรื่องนะ
ฟังกันรู้เรื่อง
เดียวกันรู้เรื่องครับ
แล้วก็ไปหลายที่ด้วยใช่ไหมคะนางเงือกเห็นบอกโผล่ไปทุกที่ ที่ไหนบ้างที่วิวสวย
ๆมีที่สังขบุรีครับที่จังหวัดกาญ
ไปนู่นเลย
ครับก็โผล่ตามตามลำคลองด้วยลำคลองคลองบางกอกน้อยคลองที่
เน่าล่ะน้ำเน่าล่ะน้ำเน่าล่ะ
เอ่อที่บริเวณที่ถ่ายคือไม่เน่าครับไม่เน่า
ชิงช่องยังไงน้อง
ชิงในนั้นแหละ
มีมีปัสสาวะมีปัสสาวะรถชุดเงือก
เฮ้ย
มันต้องมีบ้างอะเนาะ
มันก็
มี
ยอมรับด้วยไม่แล้วเวลาคนถอดอะเธอที่ดู
ไม่แต่โอ้ล่ะคะถ้าเป็นโอ้ล่ะ
ก็ต้องฉี่นะ ไม่นี่แต่แต่พี่เคยเคยเคยฟังสัมภาษณ์ว่าเกือบตายด้วยเคยเกือบเออเขาบอกว่า
เรื่องนี้เหรอ
เออเกือบหายใจไม่ออกใช่ไหมคะตอนตอนอยู่ใต้ทะเลอะ
ตอนไหนตอนไหนมันยังไง
ก็ ก็เหมือน ที่ที่จะถ่ายอะค่ะคือระยะเวลาระยะห่างจากน้ำเนี่ยที่มิวจะดำลงไปแล้วโชว์หางได้เนี่ยมันต้องประมาณเมตรกว่าให้สูงกว่าตัวมิวอะค่ะมิวสูงร้อยเจ็ดสิบก็ต้องประมาณสักร้อยแปดสิบหรือไม่ก็แบบสองเมตรอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบโชว์หางได้สวยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เหมือนแบบพี่ออสเขาอยากได้ภาพแบบเห็น
พี่ออส
เห็นนาง
ฆ่าน้องซะละ
เห็นนางเงือกใกล้ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบน้ำมันตื้นแค่แค่ตรงนี้มิวเองอะแล้วมิวก็ต้องต้องโชว์หางด้วยแล้วแบบตัวมิวมันลงไปไม่ได้มิวก็เลยแบบพยายามจะโชว์หางด้วยการหกสูงใต้น้ำแล้วคือแบบมิวก็เผลอเอาน้ำทะเลเข้าไปแล้วมันก็จืดขึ้นสมองแล้วก็สำลักแบบ
จริงๆมันมันมันเป็นฉากเสี่ยงตายเยอะแยะมากมายอย่างนี้มันมีการแบบว่าดูแลหรือ safety ยังไงบ้างครับพี่ออส
เออจริงๆคือคือผมก็เป็นคนคนดำน้ำเป็นคนหนึ่งนะคือจะรู้ว่าแต่คติ ยังไงก็ก็เราก็พยายามที่ไม่รู้เรื่องเพราะอย่างเงี้ย คือเราก็พยายามจะทำทำการ safety อยู่แล้ว โดยการให้มีนักประดาน้ำมา safety หลายคนคือหนึ่งคนหนึ่งคนนักแสดงต้องมี safety สองคนเป็นอย่างน้อยนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเมาเรื่องในกองถ่ายกันนะฮะว่าสนุกสนานกันยังไงกองถ่ายเรื่องนี้เดี๋ยวเบรกกันสักครู่จะกลับมากันตีท้ายครัวฮะบอกพระเอกเรื่องนี้ปกติเขาต้องแต่งตัวนี่เขาบอกแต่งชุดนอนมาถ่ายละครเลย ที่บ้านไม่มีน้ำอาบหรือไง
แต่เขาบอกว่าผู้จัดมากำกับแทนคือพี่หนุ่มกิจบรรยากาศทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
ต้องไปมาเร็ว
จริงค่ะวิญญาณแบบผู้กำกับสิงค่ะ
กลับมาคุยกันเหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับด้วย
ใช่ใช่
แต่เห็นบอกกองนี้ถ่ายทำมันสบายมากผู้กำกับนี่ชิลสุดๆเลย
ดูใจดีนะเด็กๆดี
นักแสดงแกล้งตลอดเวลา
สบายครับเพราะว่าเพราะว่า
คนชวนเล่นด้วยซ้ำบางที
มีอะไรที่แบบขัดใจแบบอารมณ์เสียในกองถ่ายให้เราเห็นกันบ้างไหม
มีมีนิดหน่อยอะแบบไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็แบบอารมณ์แบบว่า อย่างที่จะมีผู้ช่วยเป็นแบบเป็นเด็กฝึกงานนะคะเป็นพี่ชื่อพี่เมย์เลยแบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบเพิ่งมาทำได้แค่ไม่กี่วันแล้วเหมือนไปถ่ายทะเลแล้วเหมือนแบบกล้องรับไปแล้วเห็นเรือแล้วคือแบบพี่ออสไม่อยากให้เห็นเรือเพราะในเรื่องมันเห็นไม่ได้พี่ออสก็เลยแบบวอไปประมาณสักสิบนาทีแบบยังทำไมเรือมันยังไม่ไปอะไรเงี้ยเขาบอกว่าวอบอกพี่เมย์ว่าเมย์ถ้าเรือยังไม่ออกไปภายในสิบนาทีพี่ก็จะไม่ถ่ายแล้วนะอะไรเงี้ยแบบทำเสียงโหดใส่พี่เมย์ก็วิ่งแบบตึ๊ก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 ไปอะไรเงี้ยแบบทำโหด
โหดสุดแล้ว นี่โหดแล้วเหรอพี่แต่เขาบอกว่าผู้จัดมากำกับแทนคือพี่หนุ่มกิจบรรยากาศทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจากชิวๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะจะเป็นแบบจะแบบเร่งรีบเร่งรีบอะ
ต้องไปมาเร็วข้าวมาปุ๊บ
จริงค่ะวิญญาณแบบผู้กำกับสิงนะคะพี่หนุ่มเขาจะเป็นแบบว่า คือตอนแรกถ้ายังไม่กำกับใช่ไหมคะเขาก็จะเดินแบบชิวๆอารมณ์
อ่าแบบชวนคุยอะไรเงี้ย
กันเองหัวเราะดี
แล้วทำไมเขาเป็นผู้จัดแล้วทำไมต้องมากำกับด้วยเพราะอะไร
คือช่วงนั้นคุณพ่อผมเสียครับ
อ๋อ
ต้องต้องไปรดน้ำศพคือวันรดน้ำศพผมยังมาถ่ายนะไม่ได้รดน้ำศพคุณพ่อ ก็วันที่พระวันสวดก็ก็ขอช่วงใกล้ๆที่จะหกโมงเย็นก็ขอเขากลับก่อน พี่หนุ่มก็มาสวดแทน
พี่หนุ่มมาสวมแทน
ตายแล้วสปิริตจริงๆเลยแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ
เขาบอกพระเอกเรื่องนี้ปกติเขาจะต้องแต่งตัวนี่เขาบอกแต่งชุดนอนมาถ่ายละครเลย ที่บ้านไม่มีน้ำอาบหรือไง
ก็อาบอาบตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ตื่นเช้า ก็มาทั้งชุดแบบว่าเพราะส่วนมากเรื่องเราเนี่ยเราจะตื่นเช้ากันบางครั้งนัดตีสี่อย่างเงี้ยครับ
ไม่อาบน้ำหรอกวะ
อาบอาบกลางคืนนะครับอาบกลางคืนก็
คือแบบ
ก็นอนห้องแอร์เลยใช่แล้วก็ตื่นตีสามก็ล้างล้างหน้าล้างตาล้างช่วงล่างช่วงบนอะไรแค่นั้นก็พอไม่ต้อง แล้วก็มาแบบง่ายๆเราก็นอนบนรถตู้ได้อีกไงครับ เพราะเดี๋ยว
สรุปนี่จะพูดเล่นๆกันเป็นเรื่องจริงไม่อาบน้ำมากองอีกว่าอาบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่อยว่ากัน
อาบตอนกลางคืนครับแล้วก็ตื่นเช้ามาง่าย
มันจะหมักหมมขนาดไหนไม่อยากคิด
ล้างล้างล้างหมดครับ
อะไรนะ
จุดจุดซ่อนเร้นนี่ล้างครับ
มีเป็นเหมือนกัน
ไม่ได้นะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะ
เออ
เมืองนอกยังพอไหว
ทำไปทำมา
แต่เรื่องของน้องมิวเขาบอกน้องมิวนี่เด็กสุดๆเลย วันๆไม่คุยเรื่องอะไร
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะเรื่องเกมเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรเงี้ยทำไมฮะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบปีนี้สิบเจ็ดแล้วค่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ที่เราเจอเขาคือ
โตแต่ตัวสมองไม่โตตาม
ทำไมฮะทำไมถึงชอบแบบติดการ์ตูนเหรอ
แล้วกอดกอดไปกอดพี่ๆเขาด้วยตลอดเวลา
ใช่แบบอารมณ์แบบว่าชอบแบบมีพี่สาวอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่ที่ไปที่บ้านแต่ไม่ได้เจอพี่สาวเลยค่ะแบบพี่สาวก็แบบอยู่ปีหนึ่งแล้วแต่ก็ยังชอบอ่านการ์ตูนยังแบบติดมาจากพี่ด้วยอะไรเงี้ยแบบส่วนหนึ่งที่แบบพี่ก็แบบไม่โตสักทีเราก็แบบเออพี่ไม่โตเราก็ไม่โตแล้วกันอะไรเงี้ย
แต่ก็สิบเจ็ดก็ยังไม่โตนะเด็กอ่ะ
มีแฟนยังมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ตอนนั้นเคยถามด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็ยังไม่มีอยู่ตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีค่ะ
แต่จะว่าไปแล้วกองถ่ายนี้ก็เกือบทำให้สองหนุ่มนี่เกือบตายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับไปเกือบตายข้างนอกครับไม่เกี่ยวกับ
ข้างนอกครับไม่เกี่ยวกับกองครับ
กองเลยฮะ
ผมผมโดนไฟดูดครับตอนน้ำท่วมอะครับใช่ครับจะไปสับสวิตช์ไฟแล้วขาอยู่ในน้ำแบบเกือบครึ่งตัวครับ
ในช่วงที่ถ่ายละคร
ใช่ครับช่วงนั้นช่วงนั้นถ่ายละครแต่พักอยู่ครับพักเพราะน้ำท่วมน้ำท่วมจะไปสับสวิตช์ไฟพอดีแผงไฟมันเก่าแล้วมันแบบหลุดลุ่ยแล้ว
แล้วคุณไม่ได้ดูข่าวหรือว่าตอนนั้นว่าห้ามไปสับ
ใช่ครับแต่ก็แบบคือโชคดีที่แบบว่า
นึกว่ามีเงือกมาช่วยไง
ใช่ครับคือคือคิดว่ามันไม่เป็นไรแต่โชคดีที่ผมแบบแค่ลองแบบสะกิดดูก่อนแล้วมันก็แบบช็อตและชาทั้งตัวเลยคือถ้าจับเต็มมือก็
ตาย
อาจจะไม่นั่งคุยกันครับครับ
แต่อีกคนที่เป็นฮีโร่ไปเลยเขาบอกว่าในเออลีการ์เด้น
คุณแจ๊ค
ที่ช่วยคนออกมาไปสัมภาษณ์กันคุณแจ๊ค
ครับก็มันไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหอุ้มผู้หญิงออกมาแล้วมีระเบิดปุ้มเมื่อไหร่คนนึกว่าเป็นในหนังอะไร
ตอนนั้นเขาบอกคุณมีสติมากตอนที่คุณกำลังไปค้นหาดาราใหม่กันอยู่
ครับของพี่หน่องครับ
แล้วก็เรายิงระเบิด
ใช่ครับ
ได้ยินเสียงดังขนาดไหน
คือเหมือนเหมือนรถตู้คอนเทนเนอร์มันหล่นมันมันหล่นตุ้มอย่างเงี้ยฮะแล้ว
สะเทือน
แล้วตึกสะเทือนหมดเลยเหมือน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นไหวแล้วเหมือนกับมีท่อแก๊สระเบิดตุ้มอะไรเงี้ยข้างในท่อผมก็นึกว่าแก๊สที่เขาเป่าลูกโป่งระเบิดแต่ไม่ใช่มันคือมันคือเหมือนกับมีการวางระเบิดชั้นใต้ดิน
นานแล้วกว่าจะมีควันลอยขึ้นมาจากตรงที่เราอยู่
สองนาทีก็ผมก็อย่างเงี้ยมองไม่เห็นแล้วครับ
อ๋อเหรอ
สองนาทีเองเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าอยู่ใกล้มากเหรอ
ก็คือชั้นสี่ครับแต่ควันมันมันลอยจาก
มันจากใต้ดิน
ครับแล้วชั้นสี่เป็นชั้นที่สุดพอดีฮะที่บันไดเลื่อนมันสุดพอดีอะไรเงี้ยบันไดเลื่อนชั้นที่มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วตอนแรกสิ่งที่คุณสั่งให้เออบอกตอนที่คุณตั้งสติอย่างแรกที่คุณทำคือ
ก็ผ้าผ้าชุบน้ำอะครับแล้วก็ โปะไว้แล้วก็เอา
ต้องมีสติ
น้ำอะไรน้ำตรงนั้นมีน้ำตรง
ก็เหมือนน้ำน้ำหลังเวทีที่เขาว่าให้ดื่มกัน
อ๋อหลังเวทีพอดีมีน้ำดื่ม
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่าโชคดีเนาะ
โปะไว้อย่างเงี้ย
แล้วใครเป็นคนพาขึ้นไปข้างบนนะคะ
คือพอดีมีคนข้างบนเขาคือประตูหนีไฟมันมันล็อกครับมันล็อก ผมก็ไม่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาล็อก
ประตูหนีไฟล็อก
ใช่ฮะแล้วก็ ออกกันไม่ได้เลยเพราะมันเป็นทางตันแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นทางตันครับก็ออกกันไม่ได้แล้วก็ แล้วก็มีคนข้างบนพังประตูหนีไฟลงมาทีละชั้นทีละชั้น เขาพยายามหาทางออกเหมือนกันแล้วก็เขาอยู่ชั้นบนบนชั้นสามสิบกว่าแล้วเขาลงมากันอย่างเงี้ยฮะเขาก็พังประตูหนีไฟได้ทีนี้ก็ก็กับตะโกนออกมา
แต่ที่อยู่ชั้นสามสิบกว่าก็น่าจะรอดนี่
ก็คือเราเขากลัวว่าตึกมันจะถล่มใช่ฮะ
แต่เขาบอกคุณมีสติ อย่างแรกที่คุณทำคือเอาโทรโข่ง
มันเหมือนไมโครโฟนที่ที่เขาใช้บนเวทีครับ
มันยังติดอยู่อีกเหรอฮะ
อันนี้ครับขนลุกเลยครับเพราะว่าคือไฟมันดับแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไมโครโฟน
ก็ไมโครโฟนติดเขาบอกเสียงคุณดังลั่นเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็
พูดว่าอะไรบ้างตอนนั้น
คือผมผมตะโกนแล้วแบบว่าตะโกนใส่ไมโครโฟนเพื่อแบบเอ้ยไอให้มันดังว่าเราอยู่ชั้นสี่มีคนติดอยู่หลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นมุมอับนะกลัวว่าเขาจะไม่เห็นว่าเราอยู่ตรงนั้นกัน
เออ
เขาบอกว่าแจ็คเนี่ยช่วยเหลือคนออกมาหลายคนเลย
ก็มันคือมันอารมณ์ประมาณว่ามันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยครับคือไม่ได้แบบเราไปแหวกหา
คือเราอยู่กันอย่างตรงนี้
ใช่ฮะแล้วก็คอยพยุง
เกิดขึ้นมาปุ๊บก็ช่วยตรงนี้เลย
คือส่วนใหญ่จะเป็นเด็กสามสิบสี่แล้วก็มากับ
สมัครกันเนาะ
ใช่ใช่ครับเป็น
เขามาสมัครเป็นดารากันไง
แล้วก็มากับครอบครัวอย่างเงี้ยฮะมาเชียร์ลูกหลานกัน
แล้วทำไมคุณถึงไม่หนีเอาตัวรอดก่อน
คือมันคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะหนีเอาตัวรอดก่อนครับคือตอนแรกคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วก็พอมันเริ่มสถานการณ์แย่ลงก็คิดว่าจะออกยังไงพอจะออกยังไงปุ๊บก็ก็จะคานออกไปปุ๊บคานไม่ได้เพราะว่า มันร้อนอะไรเงี้ยฮะก็เลยคิดว่าเราต้องอยู่รวมกันไว้ก่อนเพราะคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่ฆ่าคนทีเดียวตายหมู่อย่างเงี้ยคงแบบอยู่รวมกันไว้คง
คงคิดดี
คงคงมีใครสักคนหนึ่งที่แบบว่ามีความคิดที่จะเคยมาที่นี่เพราะว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ฮะแล้วเราไม่ใช่คนพื้นที่เราเราไปวิ่งมั่วเราสลบก็ตาย
แล้วคุณเอาไมค์ประกาศว่าไงตอนนั้น
ก็ตะโกนบอกว่าอยู่ชั้นสี่นะครับมีคนอยู่ชั้นสี่
แล้วมีคนมาช่วย
ไม่มีครับ
แล้วในที่สุดคุณทำไงก็บอกคุณเป็นคนประคองคนออกไปอีก
คือมีคนพังประตูหนีไฟมาฮะแล้วประตูหนีไฟเนี่ยก็เต็มไปด้วยควันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมีพวกแบบคนเป็นหอบคนแก่อะไรเงี้ยเขาเขาต้องคานขึ้นกระไดกันอย่างเงี้ยครับคาน
แล้วคุณทำยังไงคุณก็ อุ้ม
คล้องแขนกันอะไรเงี้ยไม่จริงคล้องแขนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยทีละคนทีละคนขึ้นขึ้นไป
ช่วยไปได้กี่คนนะวันนั้น
ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือก็ใครอยู่ใกล้ๆก็ดึงกันขึ้นมา
หลายคนอยู่
ครับก็มันอยู่กันแบบเป็นสิบสิบคนประมาณนั้น
นะครับ
แต่แต่ละแต่ละคนมีเหตุการณ์นะเรื่องนี้ดังแน่นอนเลย
คนหนึ่งล่ะความดีเคยทำกับเขาบ้างไหม มีไหมฮะ
ถ้าเป็นผมผมตายแล้วแหละ
ทำไม
ผมช่วยใครไม่ได้ด้วยเอาตัวเองยังไม่รอดเลย
ไหวไหมดีกว่า
ให้ฝากถึงละครเรื่องนี้ไหมฮะ
เอาพี่ออนเป็นตัวแทนทั้งหมดเลย
ครับก็อยากฝาก กับละครเรื่องรักที่จะมีครีบนะคือเป็นละครที่ผมมองว่าน่าจะเป็นละครที่เบาสมองแล้วก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยก็จริงแต่ว่ามันจะแฝงสาระไว้ในนั้นแล้วก็พูดถึงเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติการดูแลสิ่งแวดล้อมนะก็อยากให้ดูละครแล้วมาช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติของเราให้อยู่คู่โลกไปนานๆ
แล้วหนังนะหนังยังกำกับอยู่ไหมครับ
ยังกำกับอยู่ครับ
ยังกำกับอยู่นะครับ
ยังกำกับอยู่ครับ
แต่ที่สำคัญวันที่สถานที่ที่เราถ่ายทำกันนะอยู่ใจกลางเมืองเลยมาง่ายๆมารถไฟฟ้าก็ได้กลางเมืองจริงๆนะเราขอขอบคุณสยามโอเชียนเวิลด์ฮะที่นี่เขามีพันธุ์ปลามากมายเลยจริงๆให้ดูให้ศึกษากันแล้วก็ไปมาสะดวก
ใช่
นะฮะอ่ะคุณอาร์ต
อ่ะมาไปครับจักรยาน แอล เอ ครับ แล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้
ก่อนจากกันวันนี้นะฮะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากด้วยนะ
ใช่ครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับขอเชิญเที่ยวงาน Industry Tomorrow Expo สองพันสิบสอง ครับกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ประสบอุทกภัยนะครับภายในงานพบกับสินค้าคุณภาพราคาถูกจากผู้ผลิตระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ
ตั้งแต่กี่โมงฮะ
สิบโมงครับถึงสองทุ่มครับ
ที่
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เยี่ยมจริงๆ วันนี้ต้องขอบคุณนักแสดงทั้งหมดก่อนนะคะขอบคุณค่ะ พี่ออสด้วยนะคะ
ตามกันได้นะตอนนี้กำลังสนุก
ละครเย็นผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดี
กี่โมงนะครับ
หกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่ง
ค่ะ อ้าววันนี้ตีท้ายครัวกันลาไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่บ่ายโมงสี่สิบห้าทางช่องสามวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่ยากก็คงเป็นลงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะนั้นอันนั้นยากสุดเรารู้สึกแล้วว่าเราไม่ปลอดภัย
พี่ออสทำไมไม่ทำอย่างนั้น